แต่จะฆ่าน้องอ๋อมก็ไม่ได้ฆ่าเฮ้ย มันโอกาสไม่ได้เลย ไม่ได้ชำระแค้นเลยนะ
บุญหนาเกินเอ้ยน้องทีพี่อยากเดินหนีได้บ้างอ่ะ
อยากโดนพี่แยมฆ่าจัง
พี่น้องทีต้องทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยน้องทีสไลด์ได้ไงเนี่ย
<laughs>
โคตรเท่
น้องทีได้ในคอมใช่ปะ
ใช่ใช้เมาส์ด้วยใช้เมาส์กด
โคตรเท่
เลื่อนนิดเดียวอ่ะเลื่อนนิดเดียวอ่ะ
พูดยังไงอ่ะ
เลื่อนนิดเดียว
ใครไม่ได้กดอีกแล้วเนี่ยเป็นไรมากปะ
เออไม่กดเป็นไรมากเปล่าคิมิโนโตะอัปปะปะ คิมิโนโตะ
เฮ้ยเป็นปะเนี่ย เฮ้ยเป็นปะเนี่ยเป็นอีกแล้วปะเนี่ย
น้องทีเป็นหรือเปล่า
อยากโดนฆ่าปะล่ะ
งั้นไม่ใช่เราสามคนละเร็วเร็วเร็ว โดดท่อ
อุ้ย ตกใจ
ตกอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่พี่ก้องพี่ก้องแบบพี่ก้องกำลังปั่นอยู่อีว่าพี่ก้องไม่น่าเป็นอ่ะพี่ก้องน่าจะเป็นโดโด้เพราะพี่ก้องนี่วิ่ง stick กันอยู่สี่คนอ่ะมีพี่แยมพี่ออฟ แล้วก็อีฟพี่ก้องแล้ววิ่งกันอยู่นะ
คนที่ไม่มีตำแหน่งระบุได้ก็คือบิวกับ
พี่โทยังไงล่ะ
เฮ้ยแต่เราอยู่โรงงานนะเว้ย
ทำ quest อะไร
ลังปั๊มนั้นอยู่นะ
ปั๊มอะไร
ปั๊มอะไร
ปั๊มเงินน่ะที่ห้าบาทหนึ่งบาทสิบบาทอ่ะ
มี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 อยู่อยู่
ใช่
ต้นทาง quest ประกอบรูปอยู่
ประกอบรูปอยู่ตรงไหน
แยมเดินมาหาเรา
เออใช่ใช่ใช่เออเดิน
ที่สงสัยพี่บิวอ่ะพี่บิวเงียบ
สงสัยโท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 พี่ว่าโทเป็น
อะไรวะไม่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 แยมจะไม่โยงความผิดอย่างงี้แยม
โอเค ลองดู
แยมโยงความผิดอย่างงี้
เพราะว่าตอนที่คนตายอ่ะพี่ยังเห็นพี่บิวอยู่
ไม่รู้ก็ข้ามดีเกมไม่สนุก
เอ้ยข้ามอะไรโท อย่างนี้มันต้องมีคนตายแล้วล่ะ
โอ้โหกูเฉยพวกมึงก็หมดกูหมดเลยอะ
โอ้โหชนะ
เย้ โอ้โหโหด
เห็นป้าพี่ก้องเป็นโดโด้จริงด้วยพี่ก้องเป็นโดโด้จริงด้วย
ไหนคนคนไหนชื่อทีนะพี่ปาดพี่ขอโทษว่ะปาดเอในโบสถ์ไปอะพี่ปาดเนี่ย
กำลังทำ quest อยู่เลยตกใจหมดเลย
มึงดูนี่มึงดูนี่ก่อนมึงดูนี่มึงดูนี่
พี่ยังทำอะไร
มึงจะรอกูไปฆ่า เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลย มีคนโดดท่อโชว์
อะไรเขาเป็นช่างกลเขาเป็นช่างกลตัวเขาจะหยิบ
ไม่ใช่ละอีแบบเป็นช่างกล
ตาย
อีเป็น
เขาจะได้
อ้าวเป็นนายอำเภอยิงกล้องตัด
อะไร
พี่ก้อง
พี่เป็นช่างกล
เป็นช่างกลเนี่ย อีเป็นช่างกล
งั้นทุกคนตอนนี้โหวตกูเลยแล้วก็ตาหน้าถ้ายังไม่จบใช่ไหมโหวตยิบ
อีฟโดดดิอีฟโดดอีฟโดดท่อดิ
อีฟ
มีโหวต
กูเป็นช่างกลออฟจริง
อีเป็นช่างกล
มีคนโกหกแล้วหนึ่ง
มีคนโกหก
อีพี่เป็นช่างกล
ไปไปไปกดกระดิ่ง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 
มืออีใหญ่กับกระดิ่ง
ใครโกหก
อีเป็นช่างกล
โกหกตกนรก
พี่เป็นช่างกลอีฟอีฟอย่าเดียน
อีเป็นช่างกล
ไหนใครเป็นนายอำเภอ
แกล้งงั้นเราโหวต
ใครเป็นนายอำเภอ
อะไรนะใครเป็นนายอำเภอนะ
ช่างกล
เลือกยิงสักคนเลย
ได้
แต่นายอำเภอมายิงเลย
ยิงไม่ได้
หมายถึงว่า
ยิงไม่ได้ต้องเป็นต้องเป็นต้องเป็นคนที่เป็นมือมือฆ่าที่เป็นเป็ดเท่านั้นถึงจะยิงได้
อะไรไม่รู้เลยแต่อีฟเป็น
อีไม่ได้เป็นอีเป็นช่างกล
เฮ้ยทำไมกล้องต้องทำไมกล้องต้องอันนี้วะ
พี่ก้องพูดมาอย่างเงี้ยพี่ก้องเป็นแน่เลย
อีฟ
ทำไมกล้องต้องพูดมากนะ
อีไม่ได้
อีฟเป็น
เป็น
อีฟโดนโดนโดนพ่อไม่ได้เดี๋ยวใจเย็นอีฟ
What is that
กล้องโกหก
ฮะไม่ได้เป็นขอร้องละฆาตกรสองคนอีฟตั้งไว้โตมึงอะไรทุกทีมึงเข้าข้างกู
เยอะ ปืนยิงมึง
ไอ้นี่กูทุกทีมึงเข้าข้างกูโท
นายนายพูดเยอะให้นายพูดเยอะนายจะโกหกกล้อง
มึงแหละ
เฮ้ยอย่ามาโทษกูนะเว้ย
ไม่ให้กูพูดเยอะ
ให้ดูได้นะ
อีฟสองคนกูอีฟเถียงกัน
แต่กูอยู่กับออมแอชออมเหรอสีพูอ่ะ
ก็มันยังไม่มีใครตายโทกูขอร้องละ
อ๋อจะเป็นรอบสองได้ไง
เจอที่สำนักงานครับผม
น้องพีอยู่ไหน
ผมโดนขังอยู่ตรงซ้าย เอาเงียบทำไมอ่ะ
ผมเจอที่สำนักงานนะพี่แต่ผมไม่ไม่เห็นกำลังเข้าไปทำ
ฉินจ้าไม่ใช่ว่าฆ่าแคนดิเดียนกะ
ฮะ
ฆ่าแคนดิเดียนหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้ฆ่า
พี่จะโหวตน้องออมพี่ว่าน้องออมเป็น
ไม่ผมไม่ได้เป็น
ใช่ก็ก็ผีมันรู้ไงมันก็เลยต้องรีบฆ่าก่อนเขาโหวตน้องออมนะเธอเธอโหวตใครโหวตน้องออมเลยเธอเชื่อเขาไปตายซะไปตายซะโอ้ยโอ้ย
ทำไงดีนะทำไงดีนะ ทำไงดีนะ
แน่
เรียบร้อย
เก่งมากน้องทีเก่งมากน้องทีเก่งมาก
เห็นไหมบอกแล้วกูช่างกล กูบอกแล้วเป็นช่างกล
น้องทีเหมาะกับเป็นเป็ดที่ดี
ผมดู YouTube มาเยอะ โหเป็นอีกแล้วอ่ะ จะทำสองศพพร้อมกันเลยไหม
ครับ ครับผมเป็นเหมือนกัน
แบบ double kill
พี่ก้องได้เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
แก้
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ความเก่งนะ
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
พี่จะวัดมือกับพี่เหรอใครเร็วกัน
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
พี่จะวัดมือกับพี่เหรอใครเร็วกัน
เออวะ
ไปที่อื่นละ คนเยอะ
ก็อยู่
ใครใครทำมึงว่ามาเลย
อีไม่ฆ่าไปเรื่อยหรอกอีมีคุณธรรมพอ
เหรอ
อะไรมากปะ
อ้าวอ้าว
เอาจริงปะคือเป็ดไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เป็ดไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โดนยิงตายหมดเลย
ฆ่ากันเอง ฆ่ากันเอง
อ้าวเหรอ
แต่เมื่อกี้น้องออมหรือน้องพีเป็นคนฆ่าพี่บิวตี้คนนี้
เอาเหรอ
เร็วเกิน
อีฟทำตัวน่าสงสัยนะอีฟ
แค่นี้ต้องชำระบอกเลย
อีเป็นสารเตี้ยอีก็บอกอยู่ว่าอีแบบมีคุณธรรมพออีไม่ฆ่าไปเรื่อย
พี่ไม่มี
ก็พี่ก้องอ่ะพี่ก้องอ่ะ
ถ้าเมื่อกี้พี่มีปืน
พี่ก้องอ่ะป่วนอีฟ อีฟเลยแบบจัดเลย
อะไรพี่ยังไม่ทันโดนยิงเลย
แสดงว่าตะกี้เรามึงคนเดียวแหละแยม ยิงน้องออมมากับน้องคีเพราะเขาฆ่ากู
เออเอ็นดูอ๋องเป็นที่
อีฟพี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ
ไม่ต้องมาใกล้อีฟพี่โทไม่ต้องมาใกล้พี่โกไม่ต้องมาใกล้อีฟไม่ต้องมายุ่ง
โอ้
โหล
พี่เลซี่น้องพี่เลซี่น้องคี ให้กัน
ผมเป็นฮา
เฮ้ยเว้ยแข่งกันเหรอ
ค่ะพี่เลซี่
มาดิ
อ้าวอ้าว
ทำได้ นี่เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดท่อโชว์ผมเป็นเป็ดนะเดี๋ยวโดดท่อโชว์ไหนก็
ผมเป็นฮาน
นี่ผมเป็นเป็ดดูดูเดี๋ยวโดดท่อเอาโดดไม่ได้ เฮ้ยโดนดักฆ่าปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโดนดักฆ่าปะเนี่ย ดับแล้ว
มาเคลียร์ขยะ
ยังไม่มีใครตายเลย
ใคร
เอา
ใครฆ่าน้องอ๋อม บอกมาบัดเดี๋ยวนี้
เอา
น้องทีคงไม่เป็นเบิ้ลหรอกมั้งเหมือนที่พี่เป็นเบิ้ลสามตาน่ะ
มันไม่ได้หรอก
แต่คนที่ชื่อบาไดเดอร์นี่เงียบเหลือเปิ้ลเนอร์
ไม่ว่าผมเจอเขาบ่อยอยู่นะ
แยมเป็นมันก่อเออแต่ถ้ามึงเจอกูมึงต้องฆ่า
ผมอยู่หน้า
ผมผม
กูแล้วเนาะ
ผมไปดับไฟกับสีชมพูหลายรอบ
เออ เดินสวนกันดี แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ
ไม่รู้ว่าเจอพี่แยมก็ตอนแรกเจอพี่แยม
อ้าวอ้าวอ้าวแก้ตัว
แล้วก็ไปเจอ
น้องทีเอา
ตะกุกตะกัก
สีชมพู
หน่อยเอออย่านะคะอย่านะคะ
เอาเออแล้วแต่เลยอยากตายแล้ว โหวตตัวเองดีกว่า เอา บ๊ายบาย
น้องทีทำไมน้องทีไม่แก้ตัวทำไมน้องทีต้องทำไมน้องทีต้องประชดด้วยการโหวตตัวเองดีกว่า
ไม่ไม่ได้โหวตตัวเองเลยโหวตข้ามคนเดียวนะผมเป็นคนดับไฟด้วยนะ
รู้ไหมใครเป็น
อีฟเป็น
เยี่ยมแยมเยี่ยมอย่างนี้แหละแยมเยี่ยมเลยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เห็นปะ เฮ้ยอีฟอยากรู้อ่ะ
อ๋อมึงอย่าเนียน
อ๋อเธอตำแหน่งอะไร
มันกำลังจะมาฆ่ากูกูสั่นกระดิ่งอยู่มันรออยู่ในศาลเลยมึง
โหวตเลยโหวตเลย
คอมจะพูดแล้ว reload นานเกิน
กูน้องค่ะ
กูดาวสี่สิบวิ
ตายซะอ๋อ
เออมันไอ้กรวกนะ
ไอ้กรวกแย้มหรือมึงเป็นนี่
พวกมึงมันกรวก
กะ
ก็มึงนั่นว่างไปกดกระดิ่งอ่ะเห็นยี่กูก็ชนะแล้วเนี่ย
จบแล้ว จบแล้ว
แกกูไปชนะเลยเพราะกูเป็นมึงเฉิดอยู่คนเดียวแต่กูอะสงสารสามศพตายอนาถอยู่แถวท่าเรือสามศพ
แล้ว
น่าสงสารคนตีมาได้เล่นเนาะ
ทำไมทำไมพี่ ทำไมพี่บิวไม่สาลี
น่าสงสารคนที่ไม่ได้เล่นเนาะ
ไม่รู้อะแต่บิวฆ่าเราอะเครื่องเลย
มันไส้กูฆ่าไป
พี่พี่แอมพี่แอ
บัด
ก่อนเลย
มรู้ไหม
ไส้แล้วมันฆ่าถูกเลยนะ
แอม
ไม่รู้ไม่รู้
พี่แอมรู้ไหมมีคนมีคนมีคนแบบพูดลอยลอยออกมาว่าโดนล้างแค้นแล้ว
ที่ฆ่าอีฟเพราะอีฟเป็นคนไปที่แล้วเลย
ล้างแค้นแล้วโดนล้างแค้นแล้วอยู่ตลอดเวลาเลย
ใคร
ก็คนที่ชื่ออ๋อมยังไงล่ะ
แต่ตอนได้เล่นไง